สวัสดีครับพบพ่อครับตลาดนัดโคกระบือ พบพ่อครับตลาดนัดโคกระบือบ้านดอกไม้ประจำวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดอ่าติดตามไปชมเด้อตลาดงัว มาสวยมื้อนี้มาสวยอ่ะสวัสดีครับ อ่ะ เป็นไงอ่ะสวัสดีครับตลาดงัวบ้านดอกไม้หมองเก้าพี่น้องอ่ะติดตามติดชมเด้อ ฮะ ตลาดนัดโคกระบือบ้านดอกไม้ มาสวยพี่น้องมาสวยมื้อนี้ เออรู้สึกว่า งัวหลายอยู่มื้อนี้คนก็บ่ปานใด ประจำวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ตัวใหญ่ๆงามๆนี่ราคาเท่าใดบุ ตัวนอนอยู่
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับไผงัว หลายมันเลยละแม่เนี่ย
เปิดไปเหมือนเก่าครับ
นี่โอ้หมื่นเก้านี่หมื่นเก้า
สาวความผสมขึ้นพอดีครับ
แม่สาวพร้อมบ่
ครับสาวครับ
ผสมอีกตั้งหากโอ้สูง
ขึ้นพอดีความผสมแล้วครับ
เพราะอ๋อขึ้นแล้วพร้อมผสม
ครับผม
สูงร้อย
สี่สามครับ
สี่สามโอ้ร้อยสี่สามหมื่นเก้าโอ้โตงาม แม่สาวพร้อมผสมพะนะ นี่เอาไว้ตัวคำมานี่
เอามาสองครับ
อันนี้แม่นั่นหลายมาไหน อ๋อตัวผู้หลายมาไหนตัวผู้นี่
เปิดไปหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยครับ
หมื่นสองพันห้าร้อยโอ้เอาตัวผู้ก็มีเนาะพี่น้องเอานี่ตัวนี้เนาะ เอาตัวนี้ได้นี่หมื่นเก้านี่ เอาเบอร์โทรนะครับพ่อห้อย
แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
สองสี่เจ็ด
สองสี่เจ็ด
สามแปดหนึ่งเจ็ดครับ
สามแปดหนึ่งเจ็ดเอาโทรเข้ามาเด้อง่วอยู่บ้านดอกไม้เด้อพี่น้องเออสามแยกนี่ละสามแยกเนี่ยเอาทางไปเมืองสวงผู้ใดสนใจก็โทรเช็คโทรถามเด้อราคาหมื่นกว่าพี่น้องหมื่น อ่อนๆเนาะอ่ะมันมันพ่อยมันมัน ให้พ่อหนูว่า หลายไปเลยพ่อหนูตัวนี้
ตัวนี้เมื่อเก่ากันครับ
อันนี้หมื่นเก้านี่โอ้หมื่นเก้าได้ลูกยักตัวแล้วนี่
ลูกตัวเดียวครับ
ลูกตัวเดียวขันผสมไม่ก็ตัวสองแล้วพ่อหนูเนาะ นี่สูงงามๆเลยสูงร้อยสี่สิบกว่าคือกันสี่สิบห้าลงประมาณ ตัวเมียลูกตัวสองผสมไหม เอามาตัวพ่อหนูไหม
สองตัวตัวหนึ่งนอนเนี่ย
อ๋อตัวหนึ่งนอนอยู่นี่ตัวนี้ลอยไปเลยนอนอยู่นี่
ตัวนอนที่นี่เหลือสิบแปดครับผม
อ๋อหมื่นแปดนี่หมื่นแปดโอ้งัวราคาถูกกันเนาะ หมื่นแปดพี่น้องบ่แม่นตัวน้อยเด้อนี่ <laughs> เมากับใส่เมาอย่างดีแม่สาวบ่พ่อหนูนี่ เออแม่สาวอีกตั้งหักหมื่นแปด อันนี้หมื่นเท่าไหร่ หมื่นเก้าเอาเบอร์โทรพ่อหนูเนี่ย ศูนย์หกสอง แปดเก้า ห้าเจ็ด ห้าหนึ่งเจ็ดเอาโทรมาเด้อพ่อหนูบ้านคำ อาจสามารถลอยเย็ดอ่าโทรเช็คโทรถามพ่อหนูเด้อนี่ว่ามีแต่ตัวงามนี่ ยังเอามาขายวะครับ เห็นว่ามึงบ่ นี่เอาไว้หมื่นกว่าบาทนี่ <laughs> ตัวนี้งามงาม งัวกับหลายตัวใหญ่นี่เอา งัวถูกพี่น้องงัวถูก ผู้ใดมีเงินก็เป็นตะซื้อไว้พี่น้องเป็นตะซื้อไว้ เพราะว่างัวมันราคาบ่แพง ซื้อมาไว้งัวถูกซื้อมาไว้ก็สิได้กำไรคือกันพี่น้องอืม อืมเป็นได้อ่าสวัสดีทุกคนเฮงงัว เอ้ยยะใส่พอ เออบ่มาเอา เอาไปยังอันนี้เฮ้ย เมียก็สิป๋าย้อนขายงัวบ่ได้เนาะ <laughs> เอา อันนี้แม่นบ่นี่
เอาเอาอีพอนี่เป็นน้องอีพอเอาเลย
อืม อืม เอามาบ่มื้อนี่สวัสดีครับ
บ่ครับสวัสดี
มาหยังมื้อนี่
เอาเนี่ยพอเนี่ย
เอามึง
พันครับ
เท่าไหร่นี่
สองหมื่นสี่ครับ
อันนี้สองหมื่นสี่พี่น้องแม่ลูกว่ะ สองหมื่นสี่ตกตัวละ
ได้ลงมาจะน้อยจะไป
สองเหรียญกว่า
ได้สองเท่าไป
ใต้สองพะนะไหววะ
ได้ได้ขนาดก็ได้กันบ้าง
ใต้สองบ่ได้ <laughs> กันให้ก็ได้พะนะ กันให้ก็ได้เด้อนี่ใต้สอง สองหมื่นสี่ร้อยลูกจักตัวนี่ลูกตัวผู้
ลูกตัวเดียวพอ
อ่าลูกตัวเดียวตัวผู้ตัวสองสิไปเนาะ
ได้ตัวเดียวเหรอไม่ยืนน้ำกันน่ะ
เอามาคมเดียวนี่วะ
ครับเดียว
เอาเบอร์นี่นี่เบอร์โทรนี่นี่
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สี่สองสาม
สี่สองสาม
หกหนึ่งหกหนึ่ง
หกหนึ่งหกหนึ่งอ้าวโทรเช็คโทรถามเด้อต่อได้เด้อล่ะ
บอครับรอดก็ได้ครับ
ห้อยตัน
ว่าเล่ารอดแล้วว่าหันน่ะ
เศร้าพันหนึ่ง
รอด
สามพัน
รอดลงมา
เจ็ดพันได้ปะครับ บอครับ
ตอนไหนครับ
เอาเอาที่ไปอยากขายครับเอาสอง
รอดได้เจ้าบาทครับ สองเจ็ด
รอดได้เจ้าบาทครับ
คือรอดหรือยังรอดก็ไม่รอดทำไมนั่นน่ะ <laughs> อ่ะงัวพี่น้องงัวอันนี้แม่นี่แม่นบ่นี่ หลายไปเลยแม่นี่ สามหมื่นสามพี่น้อง แม่มันก็สูงใหญ่ดีพี่น้องสูงก็ประมาณร้อย หาถึงอยู่ กินนมจุบๆเลยนี่ ผู้ใดสนใจโทรมาเด้อนี่ นะ สองหมื่นไทยก็พ่อหำ สามหมื่นสามต่อไป ได้ลูกจักตัวแล้วพ่อหำ
ตัวหนึ่งสองตัวนี่แหละ
ลูกตัวหนึ่งสองตัวเนาะอ่าโทรมาเลยนี่ งัวราคาอ่อน งัวออกเลยสองอาทิตย์เอาเบอร์โทรพ่อหำเนี่ยนี่ เฮ้ยอ่าครบสูงร้อยสี่สิบเจ็ดบวกอยู่พี่น้องสี่สิบเจ็ดอันนี้สูงร้อยหาถึงอยู่นี่ อันนี้ครบนี่หลายไปเลยพ่อหำ
ผมนี่เศร้าหก
อันนี้เศร้าหกโอ้ตัวใหญ่ๆพี่น้องสูงร้อย
ลูกผูได้กี่สามหมื่นกว่า
หาลงแมนสามหมื่นกว่าเดี๋ยวนี้ลูกผูเด้อนี่ลูกผู
เบิ่งลูกมันเนี่ย
ตัวนั้นตัวตัวนั้นลูกตัวผูกันเนาะ
ตัวนั้นแม่
อ๋อตัวนั้นลูกตัวเมีย อันนี้ลูกตัวผู้นี่ตัวยังไงสีแดงเราเป็นลูกผู้ใดล่ะลูกมันน่ะ
ลูกบ้านบ้าน
ลูกกันบ้านก็งามได้เนาะเอาเอาเบอร์โทรพอหำแน่นี่ แมน ศูนย์หกหนึ่ง
สองสองสาม
สองสองสาม
เก้าสองห้าสอง
เก้าสองห้าสองเอาโทรมาเด้อบ่หำ
จำเบอร์
บ้านคำ เป้จำเบอร์ยากๆมันปะ
เออเอาเบอร์เก้าเว้ย
พอหำบ้านคำอาจสามารถลอยเอ็ดอ่าตัวเช็คตัวถามพอหำเด้องงงเราพี่น้อง อ๋อคนก็สิซื้อดีอยู่เด้พี่น้องนั่นก็ยืนเมืองกันล่ะก้มตีท้ายว่างหัน ของพอใน
จะไปหาเครื่องมั่วเครื่องคนน้ำบ่ไหว
ไม่ยังพอไหนไอ้งัวเด้พอไหน
พูดพูดครับห้องอากาศอยู่
โอ้ตัวละจักบาทล่ะ
เอ๊ะ
ตัวละจักบาทล่ะ
ก็สองบาทกว่าสองหมื่นกว่าครับ
อืมน่ามันกันนะตัวใหญ่ๆงามๆเนี่ย โดตัวผู้ใหญ่ก็มีเด้อพี่น้องพี่เป็นยังบุญก็ได้ขายไปเลย
อ้าเป็นยังบุญ
ราคาบ่แพงราคาอ่อนงัวถือ งัวถูกก็ซื้อตามถูกพี่น้องงัวแพงก็ซื้อตามแพงเนาะพอได้เนาะ
พอเอ้ยนี่แบบสองหมื่นสามสองเท่าสามครับ
เท่าไหร่เนี่ย โอ้สองหมื่นสามแล้วลูกจักตัวเลยนี่
ลูกตัวสองตัวสามค่าทอง
ตัวสามค่าทองผสมอีกแล้วสองหมื่นสามอ่ะ
สองเดือนกว่าครับ
โอ้สองเดือนกว่าสูงร้อยหาบวกนี่เนาะ
โอ้งามครับเบื้องหางเนี่ย
ร้อยหาบวกงามก้มหนาหนังหนาดีหนังหนาทรายไงหางเลยเข้าหางลากดินเลยพุ่นเงาอะไรได้นี่สองหมื่นสามพันนะโอ้
แต่ว่าเพิ่นว่าท้องแต่ว่าหังบ่รับประกันเพิ่นดอก
แมน
เออเพิ่นว่า
กะ กะ โทรเช็คโทรถามกันก็เนาะเออขันมึงขันสนใจตัวนี้ก็โทรเช็คโทรถามไปพี่น้อง
รับแม่สาวนี่
นี่ตัวนี้แม่สาวไรวันนี้แม่สาว
เงินเจ็ดครับ
นี่หมื่นเจ็ดโอ้นี่ก็หมื่นเจ็ดพี่น้อง มีเงินเป็นซื้อที่ไม่เด้อนี่ราคาอ่อนๆเนาะพอนี่
พริกแดงมีใบมีใบเกิดครับ
ลูกพริกแดงพร้อมมีใบมีเกิดครบเนาะอ่าลูกพริกแดงมีใบ มีใบครบนี่สูงร้อยสามบวกอยู่พี่น้องร้อยสามบวกอยู่แล้วแม่นี่เด้
ครับใบเกิดนี่ สองตัว
อ๋อมีมาสองนี่ของพอในของนี่หมื่นสองพี่น้องโอ้ตัวใหญ่พี่น้องอ๋อมึงครับพี่น้องของพอในนี่ พวกมันห้องหาลูกแยกลูกขายวะนี่
ครับ
แยกลูกไปแล้วเนาะ
กูขาย
เออนี่แยกแล้วพูดงามๆพี่น้องหน้าตากับประมาณนี้แหละของพอในก็ได้ งัวเข้าติดดำติดยังติดโวดพร้อม
ประกันทกถอน
ประกันทกถอนเอาเบอร์พอในนี่นี่
ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
สามหนึ่งแปด
สามหนึ่งแปด
สองเจ็ดเก้าสองครับ
สองเจ็ดเก้าสองเอาโทรเข้ามาเด้อของพอในบ้านดู
ครับตำบลดูอาจสามารถ
ตำบลดูอาจสามารถโทรเช็คโทรถามพอในเด้อเอามันมันพอในการสิ่งสวัสดีครับให้พอในได้ขายเด้อนะงัวเดินทางเนาะขันมันยั่งกับวานไปว่ายั่งกับโทรเช็คโทรถามไปพี่น้อง งัวกับมาหลายอยู่ พอหอยปีเราก็เข้าสนามเหมือนกันเด้อพี่น้อง เจ้าพองัวงาม ขันงัวบ่งามเราบ่จูงมาเด้แต่มื้อนี้เรามาเมืองซื้อดอกขึ้นมา เพราะว่างัวอยู่นี่มัน ตลาดนี่ ยังไงเจรจายังกันนะ พอพี่ให้งัวมาวะ นี่นานมาแล้วเราบอกมาเพราะว่าเรามาเสิร์ฟซื้อนี่ป่ะ ได้มากตัว
สองตัวไหวว่ามีผู้มาถือว่าเธอคนวะ
หลายมาเลยนี่แม่นี่
สี่พัน
เท่าไหร่
หมื่นสี่
หมื่นสี่พี่น้องหมื่นสี่นี่หมื่นสี่ นี่โตงามๆนี่หมื่นสี่ตัวผู้เนาะอันนั้นก็เท่าไหร่น่ะ
ได้หมื่นสอง
หมื่นสองพี่น้องหมื่นสองตัวผู้ ผู้ใดสนใจ
นี่บอกของเจ้าสองตัว
เอาไปเตรียมการใช้บุญยังเอาไปเที่ยวบุญเที่ยวท่าน แม่นกะคักเนี่ยพี่น้อง อืมถือเลขถือเบอร์ก็มาเอาไปเด้อนี่ราคาหมื่นกว่าบาทนี่ อืมตัวนั้นแม่นว่าตัวนี้น้อยพุ่น เอาตัวตัวผู้มาขายบ่มื้อนี้ โอ้เอาตัวตัวผู้มาขายอืมไปหามาอืมนี่แม่นบ่นี่ อืมเอาตัวตัวผู้มาขายพี่น้องมื้อนี้งัวมื้อนี้ก็มีแต่เที่ยวบุญเท่าแล้วก็บุญพระเวทเท่านั้นเนาะเออบุญพระเวทก็มาเด้อนี่พี่น้อง เอาตุ่มพี่ตุ่มน้องไปเนาะอืม หมื่นกว่าบาท เอาเบอร์โทรพอห้อยนี่นี่หมื่นกว่าบาท
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
สามสอง
สามสอง
เก้าสาม
เก้าสามเอา
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าเอาโทรมาเด้องัวมาใส่ครับ
สุวรรณนี่แหละครับ
สุวรรณภูมิเนาะเอาโทรเจ็กตัวถามพอห้อยเพิ่นได้จัดจอกจะส่งพี่บอกว่ากันไป งัวก็หลายอยู่พี่น้อง นี่ก็แม่นเด้อนี่นี่วะ หลายวันไหนแต่ละตัวเนี่ยนั่ง <laughs> เงียบกิ๊บไปมาเงียบก็อดเอา ไม่ได้เลยตัวแม่ยักบาทอะไรแม่เนี่ย หมื่นหกห้าร้อยนี่หมื่นหกห้าร้อยหมื่นหกพันห้าร้อยนี่แม่ลูกลูก เล่พี่น้องเล่นี่เนาะเล่นปะเออนี่เล่นี่ผู้ใดสนใจเล่กับตัวนี้เด้อนี่หมื่นหกห้าร้อยลูกกับเล่พี่น้อง ลูกตัวผู้เออลูกตัวผู้เด้อนอนอยู่ ลูกตัวผู้นอนอยู่เด้อพี่น้องนี่ นี่ละเล่แล้วลูกยักตัวละเล่ตัวนี้ ลูกสองเนาะลูกสองนี่ลูกสองแล้วแม่นี่เลย อันนี้สามหมื่นเจ็ดนี่ต่อร่องไปสูงร้อยหาถึงอยู่พี่น้องร้อยหาถึงอยู่เขาประมาณนี้ นี่ลูกตัวเมียนี่ ลูกตัวเมียแล้วลูกยักตัวแล้ว ลูกแรกอีกตั้งหากนี่ลูกแรกเด้อนี่พี่น้องลูกแรกนี่ สูงแปรเท่าแม่แล้วจังน้อยก็ว่าผสมเลยพี่น้องนี่ แม่แม่ก็สิผสมลูกก็เลี้ยงจังน้อยก็สิได้เป็นนี่แล้ว นี่เอา เอาเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรนะ ตัวงามพี่น้อง ราคางามงาม ฮะ ศูนย์หกสี่ สองศูนย์หก สองศูนย์ห้าศูนย์หกสี่สองศูนย์ห้า หกสี่สามเก้าเอาโทรเข้ามาเด้อนี่พี่น้องงัว งัวอยู่พนมไพรสุวรรณเนาะนี่เนาะไงไงเอาโทรเจกตัวถามพอหอยเด้อจัดจอกจัดทรงพี่บอกว่ากันไป งัวกะหลายอยู่ดิคุณพอหอยใจพอหอยตันตันก็มาพอหอยตันเรางัวมาบวงหันกะหลายลืมถามเราพี่น้อง นี่น้องพอหอยใจ แม่หนึ่งพี่น้อง
พี่ไปเอาเถินเฟื่องนั่น
นี่หนัง
ไปเอา
เฮ้ยพอใจงัว ตัวผู้บ่
ไปเอาเถอะย่านฝนตก
ตัวผู้นี่หลายปานใดนี่
หมื่นพัน
หมื่นพันพะนะนี่หมื่นพันพี่น้อง เฮ้ยอันนั้นนี่คมยังไงนี่บ่หลายปานใดคมยังไงนี่ อันนี้สี่หมื่นพี่น้องตัวเมียลูกตัวเมียสีแดงชัดเจน สูงร้อยห้าบวกอยู่ แล้วลูกเล็กตัวพอใจ พอใจแล้วลูกเล็กตัวแล้ว นี่ลูกตัวแรกอันนี้ตัวสองเนาะนี่ลูกอันตัวตัวแรกนี่ขายหลายปานใดนี่แม่นี่ ฮะ พอใจตัวนี้นี่ขายหลายลูกมัน ตัวนี้หลายปานใด อันนี้หมื่นหกพี่น้องนี่หมื่นหกนี่ราคางามๆพี่น้อง อันนี้พี่ใหญ่มัน อันนี้น้องสาว แต่ว่าผสมไม่คือที่เป็นโตที่ต่อไป เอาเบอร์โทรพอใจนี่นี่ ศูนย์เก้าแปด หนึ่งสามเก้า สามศูนย์เก้าแปดโทรมาเด้อของพ่อหอยจ้อย บ้านผำเมืองสวงร้อยเอ็ดอ่าโอเคก็ถามพ่อหอยจ้อยเด้อแกจอกแกทรงพี่บอกว่ากันไป ยังไงพอมาหาซื้อหาขาย เป็นยังไงเป็นเด็กได้ว่างวดคือกันนะหมื่นกว่าบาทนะ เออเป็นได้เหลือใจครับเนาะ โอ้ยมีเงินซื้อไว้เด้เนาะ อันนี้ของพ่อออดป่ะนี่แม่นป่ะพ่อออดได้มาเลยพ่อออดตัวไงเนี่ย
สามหมื่นสามครับ
สามหมื่นสาม ผสมไป ผสมยังไว้ ก้มโตไปเนาะนี่ของพ่อออดเราได้ลูกยักตัวพ่อออด
สองตัวครับ
สองตัวเนาะตัวสามสิบไปเนาะนี่ของพ่อออดตัวใหญ่งามๆติดบทติดอย่างพร้อมเอาเบอร์โทรพ่อออดนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
ห้าเจ็ดหนึ่งห้า
ห้าเจ็ดหนึ่งห้าโทรมาเด้อพ่อออดร้อยเอ็ดอ่าโทรเช็คโทรถามเด้อมาซื้อมาขายไหม
มาหาซื้อเหรอ
เป็นแต่ได้ว่าท่านใดงวดราคา บ่ไปแพงกว่านี่ เอามาส่งไหน พี่เอาก็ตัวยังได้ว่าบ่ถือตามมีหลายราคาอยู่เด้มื้อนี้ก็หมื่นกว่าบาทนี่
โอ้ยมาเอาอยู่นี่ล่ะสองนัดสามนัดเอาไปนี่ล่ะไป
พี่ อ๋อเป็นไงเลี้ยงดีวะ
บ่เป็นว่าเรา
เดี๋ยวสิแม่น
ก็ใช่อยู่
เอาหาคักๆก่อน เอามันจนได้พุ่นละคุณนั่งจุ่มกันพุ่น
นี่ดีค่ะข้าวเบา
อืมอีกแม่หนึ่งเนาะนี่เนาะ นี่ก็จักบาทบุนี่ นั่งจุ่มเฮ็ดหยังกันเนาะนี่ จุ่มเฮ็ดหยังกันนั่นน่ะ
ขายวัว
รูปเลี้ยงได้
เลี้ยงรูปเลี้ยงได้อันนี้หลายไปไหนเนี่ยตัวเนี่ย
ไอ้ตัวนี้ สองพันนั่น ห้าครับตัวนี้
โอ้โห ตัวใดก็หมื่นใดก็ หมื่นสองพันห้าแม่นั่นดิ
แม่นั่นสองสี่
แม่นั่นสองสี่โอ้ก็ยังเป็นอย่าง
สองพันห้าที่เอาต่อให้ผมได้
มันฮะ
ผมจะไปเลี้ยงไว้ดอกมันเป็น
อืมอืม
มันบ่มาคนไหม
เนียนอยู่บ่มาคน งัวปลามันงัวมันบ่ค่อยลึงคนนี่ ตี เอานี่หมื่นกว่าบาทนี่ แม่นี่ใช่ก็บ่ตึงหมื่นหมื่นสี่
สี่พันต่อรองได้
หมื่นสี่พันต่อรองไว้เอาเบอร์โทรพอเติ้งนี่นี่
ทองเต็มครับ
เบอร์โทร
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เจ็ดแปด
ศูนย์เจ็ดแปด
ศูนย์สี่เก้าศูนย์
ศูนย์สี่เก้าศูนย์โทรเข้ามาเด้องงงว่าเราพี่น้องบ่ได้โอ้ยส่งมัน <laughs> อ้าวโทรเจ็ดก็ถามพอให้เต็งเด้ออ้าว ตลาดงัวบ้านดอกไม้ก็ตามนี้หรอกพี่น้อง การซื้อการขายงัวเพิ่นก็มาอยู่ตามปกติ คนก็สู้ซื้อผู้หาเพิ่นก็มีพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ วันพฤหัสเด้อพี่น้องตลาดงัวบ้านดอกไม้ เดี๋ยวเขามาเมืองงัวอีกด้วยนี่ เอามึงงัว เป็นไงมื้อนี้หมานบ่มื้อนี้ พอได้บ่ เออเรื่อยๆอยู่เนาะอ๋อบ้านดอกไม้เฮาก็ดีอยู่พี่น้องดีบัดดีขึ้นอยู่เนาะ โอ้ยใบสัญญาสีกลัวๆอย่างอ่ะ ตลาดงัวบ้านดอกไม้ตามนี้พี่น้องคนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยเด้อสวัสดีครับ